สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 8 นะครับผม สำหรับวันที่ 8 นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 2 นะครับผม วิ่งรูด 1 กับ 6 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 126 347 สำหรับ 12 นะครับผม เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 63 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 347 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม 3 ตัวก็เกือบเข้านะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 314 ออก 347 สำหรับแนวทาง 3663 มานะครับผม 112 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ 11 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางจะมี 1 0 7 9 6 2 นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 1 วิ่งรูด 6 และก็ 7 สำหรับ 1 จะมี 10 12 14 16 กับ 19 ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ 18 6 จะมี 62 64 65 68 และก็ 69 สำหรับ 7 นะครับผม 71 72 74 76 และก็ 79 สำหรับสายเบิ้ลตามตัวเลยนะครับผม มี 11 66 และก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็นชุดวิน 902 210 964 915 874 973 และก็ 167 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผมวิ่งรูด 6 กับ 7 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 10 นะครับผม 16 19 นะครับผม แล้วก็ 12 สำหรับ 6 มี 64 65 และก็ 69 สำหรับ 7 มี 76 74 และก็ 79 เบิ้ล 11 77 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 902 ชุดวินนะครับผม กลับได้ 6 ประตู 210 964 973 และก็ 167 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟ กดไลค์ กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ